โยมือขึ้นแล้วอามึงจะทำอะไรไก่นั่นนะอา้าวคยากอะไรดีมากทุกคนแล้ววันนี้เราก็ช่วยชีวิตสัตว์ป่าพวกนี้ไว้จากไอ้โรคจิตที่ชอบคิดอวัยวะสัตว์ได้จากครับมาดูนี่สินี่คือรายชื่อของสัตว์ทั้งหมดที่ถูกล่าตั้งแต่เสือดำไก่ฟ้ามีควายสมเสร็จและสัตว์อื่นๆทั้งหมดที่มีสีดำนั่นหมายความว่าสัตว์ทั้งหมดที่ถูกล่าจะมีสีดำนั่นเหรอนั่นแปลกมาก ใช่ครับจ่าแต่หลังจากที่เราตรวจสอบประวัติของเขาแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกล่าโอเคลักกี้เดี๋ยวพ่อจะออกไปซื้อนมแป๊บหนึงนะอยู่บ้านดีๆล่ะเอาวไปดิอโอ้ใช่เลยครับชุดนี้เหมาะกับคุณมากเลยทำไมคุณไม่ล ok? องเอาควดไปดิตีดําเยอไปหน่อยเอาควยไปดิเครื่องบินที475ถึงสนามบินขอเนียทำการลงจอด ไม่คว้า,าว่ายังไงว้นล้มเลยก็ล้มยังไงที่มีสีอ้อาลแล้วเป็นอะไรน่านั่นมันแย่กว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยนั่นอย่ามัวรอช้าเลยนี่ก็ใกล้มืดมากแล้วรีบเอาไอ้โรคจิตนี่เข้าคุกเพื่อให้สังคมได้ปลอดภัยดีกว่า,ากาครับแต่นี่เพิ่ง11โมงเองอ้อเหรอโทษทีสงสัยคงเป็นเพราะไว้กันแดดน่ะพอใส่แล้วทุกอย่างมันเลยดีเอาาดิ ในตอนต่อไปของมาสุลโลวันนี้คือจุดจบของแผนชั่วกันแล้วไอ้ปีนส์ต์เชิเรนเจอร์เรดเรนเจอร์บลูราชัน, Ranger Red, Ranger Blue, นเรนเจอร์